ครับกราบนมัสการพระเถรานุเถระและก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการเรียนธรรมศึกษาพัฒนาชีวิตนะก็คือเป็นสโลแกนของการเรียนธรรมศึกษาที่วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหาร ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งในการ จัดการเรียนธรรมศึกษาของคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาโดยสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา วันนี้มี นักเรียนสาธุชนได้มาร่วมเรียนธรรมศึกษานะจะได้ มีคำถามแล้วก็เพื่อที่จะ ถามความคิดเห็นของนักเรียนที่ได้มาเรียนในวันนี้เป็นคุณสมควรแซกนะซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความ ลังเลใจเพราะว่าการเรียนธรรมศึกษาของเรานี่ปีนี้เป็นปีที่3แล้วแต่คุณสมควรก็มาสังเกตการดูว่า อาจจะเรียนหรือว่าจะตัดสินใจเรียนยังไงแต่วันนี้ได้ตัดสินใจเข้ามา เรียนนะเพิ่งได้รู้ว่า ได้มีการพัฒนาของตัวเองแค่2 ชั่วโมงกว่าๆรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมีความ พัฒนาหรือว่ามีการพัฒนาชีวิตของตัวเองเป็นอย่างไรมีความเห็นยังไงนะที่เข้ามาเรียนในวันนี้คุณ โยมสมควรขอแสดงความคิดเห็นนะ
ก็รู้สึกว่า ดีค่ะดีกับตัวเองมากๆเลย ก็ท่านอาจารย์ท่านก็ เพื่อนฝูงก็ ชวนตั้งแต่2 ปี 3 ปีที่แล้วนั่นแหละ แต่ก็ไม่มั่นใจตัวเอง ไม่มั่นใจตัวเองว่าจะไปได้ไหม หรือยังไงอะไรอย่างนี้ เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีความรู้ไม่เรียนหนังสือว่างั้นเถอะ ตั้งแต่เมืองไทยไม่ได้เรียนหนังสือ ก็มา ลองเข้ามานั่งดูข้างในก็รู้สึกว่าโอ้ ก็คิดว่าตัวเองจะไปได้ พยายามจะพยายามค่ะ <laughs> ว่าจะได้หรือไม่คิดว่า ก็สาธุขอให้ผ่านขอให้ได้ <laughs> ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะ
ก็เนื่องจากว่าคุณ
ปลื้ม
โยมสมควรนะเพิ่ง อาตมาก็เพิ่งมาสังเกตว่าท่านไม่ถนัดในการเขียนภาษาไทย แต่ได้มาเห็นการฝึกฝนนะนั่นก็แสดงว่าคือความตั้งใจในเบื้องต้น
ค่ะ
นะที่เกิดขึ้นนั่นก็คือวางใจของตัวเองได้ถูกต้องแล้ว ก็จะได้เป็นการพัฒนาชีวิตของตัวเองตามสโลแกนของการศึกษาธรรมศึกษาพัฒนาชีวิตนั่นเองก็คาดว่า ภายใน3 เดือนนี้ การพัฒนาของเราก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองก็ฝากให้กำลังใจนะก็พระสงฆ์ทั้งหมดก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้สาธุชนทุกท่านให้กำลังใจคุณโยมสมควรในการที่จะเรียนธรรมศึกษาพัฒนาชีวิตไปจนกระทั่ง ถึงการสอบนะนั่นก็คือเป็นเป้าหมายของการเรียนของเราที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการพัฒนา กายวาจาใจของเรานะให้อยู่ในขอบเขตของการศึกษาธรรมนั่นเองนะก็ขอฝากไว้มีสุดท้ายก็อยากจะฝากอะไรให้ กับท่านที่มีความสนใจที่อยากเข้ามาเรียนหรือว่ามีความลังเลใจอยู่ว่าจะมาเรียนจะกล้าที่จะมาเรียนไหม นะขอฝากเชิญชวนให้สาธุชนได้มาร่วมเรียนหน่อยนะ
ก็ขอเชิญทุกๆคน เพื่อนๆทั้งหลายลองมาเรียนดูค่ะจะได้รู้ว่ามันยังไงคืออะไรนะคะ ก็ตอนแรกก็นั่นแหละก็ถึงว่าไม่อยากจะทำไม่ ยังไงอะไม่มั่นใจตัวเองอะตอนแรกไม่มั่นใจตัวเองพอมาลองนั่งดู10 นาทีรู้สึกว่า <laughs> คิดว่าตัวเองจะไปได้จริงๆนะ ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะขอเชิญเพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆแม่ๆมาร่วมเรียน ศึกษาธรรมะด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาธุอนุโมทนาเนาะสาธุครับ
สาธุ